สวัสดีครับผมวันนี้ผมอาร์มริมเลวันนี้เราอยู่กับเจ้า CBR650f ปี 2017 นะครับผม คันนี้ของแต่งค่อนข้างมีมานะครับผม มาเรามาไล่อย่างแรกกันเลย อย่างแรกที่เราเห็นนะครับผมเป็นชิวหน้า ของ K2 Factory ไล่ลงไปก็จะเป็นสีล้อสีแดงหน้าหลังจาน ABS สี ก็แต่งเหมือนกันแล้วก็มีการหม้อน้ำนะครับคันนี้ ไล่ขึ้นมาด้านบนก็นี่เลยน็อต ต่างๆไล่น็อตมา กันรอยถัง แล้วก็เป็นลายแต่งมานะครับผมคันนี้ แล้วก็นี่ครับคาร์บอน ครอบตูดมา ไฟเลี้ยวแต่ง ท้าย7 speed ท่อเดิน slip-on มาเป็น SC นะครับผมคันนี้ มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน ก็เดี๋ยวเรามาดูไมค์กันดีกว่าไมค์คันนี้อยู่ 26,000 นะครับผม ไมค์ถือว่าน้อยมากเลย เสียง SC ก็จะลั่นๆหน่อยครับคันนี้ เดี๋ยวผมมาเบิ้ลให้ฟัง ก็ประมาณนี้ครับ Honda ลั่นๆ เสียงลั่นๆหวานๆ คันนี้บิดติดมืออยู่นะครับผมบิดติดมือมากเลยแหละคันนี้ ใครได้ไปถือว่าคุ้มครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับถ้าในสนใจติดต่อเราได้ทางเพจ RR superbike หรือเซลล์ที่ขายอยู่ออนไลน์ได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ